จ้ารอนะ ยังไม่
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpeedFood Channel นะครับวันนี้นะฮะ ผมอยู่ที่ตลาดพระปิ่นเจ็ดข้างหลังนี้ก็จะเป็นตลาดไอยราตลาดขายผลไม้นะฮะ ตลาดนี้ผมมาเจอบ้าบิ่นของคุณแม่บุญส่งนะครับร้านนี้ ขายดีนะครับวันหนึ่งลงยี่สิบกิโลนะครับยี่สิบกิโลกรัมนะครับสำหรับมะพร้าวอ่อนเนี่ย แต่สิ่งที่พิเศษของร้านนี้ก็คือ ขายเพียง ยี่สิบห้าบาทซึ่งราคาถูกมากและเป็นสูตรโบราณที่ คุณแม่บุญส่งนี่ ทำเองคนเดียวเลยนะครับแล้วขายดีมากๆหมดแล้วหมดเลยขายวันต่อวันนะครับบางคนมาไม่ได้กินก็ก็ต้องกลับไปมือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปดู การทำขนมบ้าบิ่นหน้าร้านของคุณแม่บุญส่งร้านนี้นะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
จ้ารอนะ ยังไม่สุกอ่ะ นะคะ ค่ะ แพง เดือน ว่า ถึงก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้น มันก็เลยไม่ค่อยสบาย อะไรคะ ค่ะแป๊บนึงนะ
ยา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 
ลองไม้ใส่
ฮะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมฮะรสชาติ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะ
หวานหอมอร่อย หวานน้อยด้วยไม่หวานเยอะ
อืม
ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแม่บุญส่ง
อ่า
ที่ต้องถักไปนะ ค่ะทิ้งเลยในวันนี้นะ
เท่าไหร่คะ
สามห้าจ้า
ป้าบ้าบิ่น
มีการโกหก ไม่อ่อน แต่ก็อ่อนอยู่ไม่อ่อนมากขนาดนั้น จ้า แล้วแกจะเหงาไม่มี วัยรุ่นน่ะไม่สู้คนแก่
ก็เสียงนะครับเสียง ปลาใช้มะพร้าวเยอะนะ
ร้านยำร้านไหน ร้านนั้นน่ะเหรอ
แค่นี้ผม ไปซื้อกินแต่ว่าเป็นชิ้นประมาณเหรียญสิบอะ
ครับ
ประมาณเก้าชิ้นสามสิบบาท แต่ว่าเขาก็มะพร้าวอ่อนเหมือนกัน
อืม
แต่ดูของป้าเลยบึ้มบ้ามเลย
บึมบั่มนะ
เออบึ้มบ้าม
ใหญ่โต
ยี่ห้าค่ะ
แล้วดูดิโอ้มะพร้าวเน้นๆแต่ก่อนมีตาตาเดี๋ยวนี้ก็ไม่มาแล้วมั้งป้า
เล็กหลาน
<laughs> เดี๋ยวตาจะมาคอยตับคอยอะไรคอยห่อคอยอะไร
เท่าไหร่จ๊ะ ร้อยยี่ห้า ช้อนแก้วร้อยหนึ่งจ้ะ เอ้า พอเห็นคุยทางนู้นก็เลยลืม
อันนี้เอาไปลง
คุณแม่ครับ นอกจากที่ตลาดนี้สูตรของคุณแม่เนี่ย มีขายที่ไหนบ้างครับ
มีขายอยู่นครปฐม
นครปฐมที่หนึ่ง
แล้วก็
นครปฐมนี่ตรงไหนฮะ
อ่าขายเขาขายตลาดนัดทั่วไปอ่ะ
ตลาดนัดทั่วไป
ใช่
สูตรของคุณแม่เลย
ใช่
แล้วอีกที่หนึ่งอยู่ที่ไหนฮะ
ที่หนึ่งก็ตลาดลงเกลือ
ตลาดโรงเกลือ
แล้วก็มารวย
มารวย
แค่นั้น
หาไทยราช นะครับ
แค่นั้นแค่นั้น
ถนนหาไทยราชสูตรโบราณแท้ๆ นะครับ กล่องละยี่สิบห้าบาทของขนมบ้าบิ่นคุณแม่บุญส่งนะครับ มาไม่ทันคือหมดเลยนะฮะ อันนี้บอกตรงๆเลยนะฮะเพราะว่า พี่ๆถามเมื่อสักครู่นี้ ค่อนข้างจะชื่นชมไปในทางเดียวกันว่าให้เยอะแล้วก็ราคาถูกมาก มีที่ไหนบ้าบิ่นกล่องยี่สิบห้าบาทไส้บึ้มบึ้มขนาดนี้ นะครับ
หายังไม่เจอนะ
มีที่ของคุณแม่บุญส่งนี่แหละฮะ เพื่อนๆทุกคนครับสำหรับสูตรขนมของขนมบ้าบิ่นของคุณแม่บุญส่งเนี่ยจะมีตอนนี้จะมีอยู่สี่ที่ นะครับ อยู่ที่ถนนพระปิ่นหนึ่งเนี่ย ตรงข้ามตลาดอายรา นะครับ แล้วก็ปฐมนครปฐมแล้วก็โรงเกลือ แล้วก็ใกล้ๆก็มี ตลาดมารวยถนนหทัยราษฎร์นะครับมีอยู่สี่ที่เป็นสูตรโบราณของคุณแม่บุญส่งเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้แวะผ่านตรงไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดพระปิ่นเจ็ดหรือว่าถนนหทัยราษฎร์ใกล้ๆตรงนี้ก็ลองไปอุดหนุนดูนะครับเพราะว่าเป็นขนมสูตรบ้าบิ่นสูตรโบราณจริงๆนะครับขายเพียงกล่องละยี่สิบห้าบาทถูกมากๆเลยครับทุกคนครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood Channel นะครับขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณขนมคุณแม่บุญส่งนะครับที่ตลาดพระปิ่นเจ็ดที่ อนุญาตให้ SpeedFood มาถ่ายทำนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม อันนี้นะฮะทุกคนอันนี้กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับก็จะได้สี่ชิ้นมาดูว่าชิ้นใหญ่แค่ไหนแต่ละชิ้นนะฮะ ผมว่าเกินคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยสำหรับร้าน บ้าบิ่นขนมแม่บุญส่งนะครับเป็น บ้าบิ่นสูตรโบราณจริงถ้าเกิดใครอยากกินนะ มาได้ทุกวันที่ตลาดพระปิ่นเจ็ดนะครับอยู่ตรงข้าม ตลาดอัยรานะครับตรงนี้นะครับขายดีจริงๆนะทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะฮะ มาฮะทุกคนผมขออนุญาตเปิดแมสนะเดี๋ยวมาชิมให้ดูเนี่ยชิ้นหนึ่ง บัลเริ่มเลยอ่ะ นี่ฮะใหญ่มาก ร้อนด้วย เป็นบ้าบิ่นสูตรโบราณของแม่บุญส่งเลยนะ ผมได้มากินวันนี้ผมดีใจมากเลยเพราะนึกว่าหมดก่อน นะฮะเดี๋ยวมาชิมดูนะครับว่า รสชาติเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวลุยเลยหูร้อนมากเลย อืม โอ้โห
โอเคไหมใช้ได้ไหม
โอ้โหเกินใช้ได้แล้วแม่ มะพร้าวแบบ เน้นๆนะฮะ มะพร้าวเน้นๆเลย ถ้าทำเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนที่เขาขายทั่วๆไปกล่องละสามห้าสามสิบเนี่ย ผมได้ว่าได้เกิน ได้เกินยี่สิบชิ้นแน่แน่นอนเลยนะเนี่ย ให้เยอะมากเลยชิ้นหนึ่งมันยังกินไม่หมดเลย
ใกล้ตลาดไทยขายถูกได้นะ
อืม